สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้คุณป้านะคะจะมาพาคุณผู้ชมทำ อาหารพื้นบ้าน ของคุณป้านะคะ คืออ่อมปลาดุกนะคะ อ่อมปลาดุกใส่ใบชะพลูแล้วก็มะระขี้นกนะคะ มันเป็นอาหาร ประเภท คล้ายๆพวก อ่อมฮวกอ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่อมปลาไหลอะไรเงี้ยแต่ว่าใช้ปลาดุกแทนนะคะเครื่องแกงก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ใส่ พริก กับตะไคร้สองอย่าง อันนี้ป้าใส่พริกลงไปแล้วนะคะแล้วก็ตามด้วยตะไคร้ค่ะ แล้วก็เกลือ นิดหน่อยใช้ดอกเกลือทำให้น้ำแกง อร่อยเจ้มจ้นจ้ะ เสร็จแล้วก็ ใส่เกลือลงไปแล้วก็ตำค่ะคุณผู้ชม ขั้นตอนตำก็จะตำให้ดูนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวดูตอนแหลกก่อนเลยนะคะ จะมาถึงขั้นตอน แกงแล้วนะคะปลาดุกนี่ล้างเคล้าเกลือให้หมดเมือกนะคะ ก็ตำพริกแกงมาแล้วนี่ก็ใบชะพลูและมะระขี้นกนะคะ ก็ใบมะกรูดตะไคร้ไว้ใส่ในน้ำแกง วันนี้ใช้กระทะแกงจะได้ ถ่ายวิดีโอเห็นชัดๆนะคะก็ตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ ปลาทิพรส เสร็จแล้วก็ ของมักของแซ่บอีสานนะคะ ก็คือ ปลาร้านะคะ นี่ค่ะปลาร้าช้อนหนึ่งอุ้ย ตัวตกลงไปด้วยเดี๋ยวตักออกก่อน เดี๋ยวมันจะมีก้างนะคะเอาแต่น้ำนะคะธรรมดาก็ กรองแต่วันนี้ แกงนิดเดียวก็เลยไม่ได้กรองใส่ไปแค่ ทัพพีหนึ่งน้อยๆเนี่ยพอละก็ใส่ เครื่องหอมลงไปนะคะดับกลิ่นคาวให้น้ำเดือดดีๆนะคะเนี่ยค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยพริกที่ตำไว้นะคะพริกกับเกลือกับตะไคร้ ตำไว้นะคะ ใส่ลงไป เราให้น้ำเดือดนะคะ ต้องเดือดจัดๆปลาดุกเราจะได้ไม่คาวนะคะ คิดว่าน้ำแกงเราใช้ได้แล้วก็ใส่ปลาดุกลงไปค่ะ น้ำน้อยไปหน่อยเดี๋ยว ป้าเอาน้ำมา เติมตอนปลาดุกสุกนะคะตอนนี้ยังไม่เติม ปิดฝาไว้ค่ะให้ปลาดุกสุกก่อนนะคะเราอย่าเพิ่งไปคนขั้นตอนนี้นะคะเพราะเดี๋ยว ปลาดุกจะคาวนะคะทำปลาทุกชนิดนะคะเราไม่ควรจะคนนะคะนี่ค่ะให้ปลาดุกสุกขนาดนี้แล้วก็เติมน้ำลงไปได้ค่ะ เสร็จแล้วป้าก็จะใส่มะระลงไป นะคะมะระขี้นก ให้มันเปื่อยหน่อยเพราะมันเป็นผักที่สุกยากนะคะ ก็เดี๋ยวมะระสุกแล้วเราค่อยใส่ชะพูค่ะ น้ำมันน้อย ป้าจะแกงเป็นอ่อมคลุกน้ำคลุกคลิกอ่ะ ป้าก็เลยใส่น้ำน้อยนะคะ มันไม่ท่วมมะระก็เกลี่ยๆกดๆลงไป ยังไม่อยากคนปลาดุกเท่าไหร่ ปิดฝาไว้อีกรอบนึงให้มะระอบสุก แล้วก็เปิดออกมา มะระใช้ได้แล้วนะคะ น้ำแกงก็ นัวๆคลุกคลิกก็โรยชะพูลงไปเลย นะคะ ชะพูกับใบมะกรูด อีกนิดหน่อยที่เหลือไว้นะคะ จะช่วยให้ชูกลิ่นมะกรูดชัดขึ้น ตอนนี้ก็คนได้นะคะ แกงสูตรนี้นะคะ ก็คือป้าชอบกินนานๆนะคะทำกินทีนานๆนึกอยากกินที กินมาแต่เล็กแต่น้อยนะคะ คือเขาแกงสูตรนี้เขาแกงใส่ แบบเหมือนแกงฮวกเงี้ย แกงปลาไหลอย่างเงี้ย แต่เราไม่มีฮวก แล้วป้าก็ไม่กินปลาไหลค่ะ ก็เลยกินปลาดุกแทนนะคะ เป็นอ่อมออกสไตล์ขมๆนะคะ แล้วสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่คือทีเด็ดนะคะ ต้องใส่ข้าวคั่ว นะคะ รสชาติเขาจะออกคล้ายๆอ่อมฮวก แต่อ่อมฮวกแล้วมันจะไม่ขมใช่ไหม มันจะได้ขม กินนะเหมือนอ่อมฮวก แต่ว่ารสชาติจะขมขมแบบ เหมือนอ่อมปลาไหลใส่ผักกระออมอะไรเงี้ยนะ คนอีสานจะเข้าใจนะคะ แต่ว่าป้าไม่ได้กินปลาไหลก็เลยใช้ปลาดุกแทนเอา ใส่ข้าวคั่วลงไปคนๆนิดหน่อยนะคะ ผักสุก ปลาสุก ก็ชิมรสนี่แกงให้น้ำขลุกขลิก อ่อม อ่อม เขาจะให้น้ำขลุกขลิกอย่างนี้นะคะ จะไม่น้ำจงๆเจ๋งๆนะคะ แล้วก็ชิมรสที่เราชอบ นะคะ เดี๋ยวป้าขอชิมดูก่อน ได้รสชาติที่ชอบใจหรือยัง ถูกใจแล้วจ้ะ เป็นนั้นว่า ใช้ได้ ปิดไฟตัก ไปเสิร์ฟคุณลุงเลยค่ะ ก็ เราสามารถใส่ผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ มะเขืออะไรพวกนี้ก็ใส่ได้นะคะ แกงอ่อมอันนี้นะคะ แต่ว่าป้าไม่ชอบนะ เราจะใส่มะเขือเปราะมะเขือพวงอะไรเงี้ยก็ได้หมด แต่ว่าป้าชอบแค่นี้นะคะ ชอบแค่มะระ จริงๆใส่ใบมันจะ ขมอร่อยกว่า ลูกมัน แต่ว่า คุณลุงเป็นเกากินผักเป็นยอดไม่ได้นะคะ ก็ใส่เป็นลูกมันแทนนี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟให้คุณลุงจ้ะ นี่นะคะ ได้ให้คุณลุงชิม นี่ใส่ข้าวเหนียว กิน อร่อยคุณลุงบอก ไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ